สวัสดีค่ะ ฟาร์มซ้อกะเฮียนะคะ ชื่อจริงชื่อนภัสนันท์ สินธุชัยนะคะ ก็เป็นเริ่มต้นจากเป็นเกษตรกรตัวเล็กคนหนึ่งที่อยากจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เริ่มจากตัวเองมาทำเกษตรพอเพียงกับสามี มาทำแปลงเกษตรเล็กๆ เรามาเห็นวิถีชีวิต เราอยากจะได้ทำอะไรผลักดันให้กับชุมชน ก็เริ่มมาต้นมาทำตั้งแต่ที่นี่จะปลูกแบบสวนผสมนะคะ ผสมผสานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงปลา ปลูกพืช ปลูกผัก และตามฤดูกาล คราวนี้อย่างที่ผ่านมานะคะว่าเกษตรกรมันจะอยู่ได้ด้วยตัวเองคือต้องเรื่องตลาด ปลูกกินแล้วเราก็ต้องมีขายเพื่อมีสร้างรายได้ด้วย ก็เลยมานั่งคิดปิ๊งไอเดีย เอ๊ะเราปลูกกล้วยเนาะทำไมกล้วยราคามันตกต่ำจังเลยหาตลาดก็ไม่ได้ เราก็เลยนั่งคิดว่า เอ๊ะทำยังไงนะ เราจะอยู่ได้ ก็เลยว่าอ๋อเราไม่มีเครือข่าย เราไม่มีกลุ่ม เราไม่มีตลาด เราอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้ เราไม่มีภูมิคุ้มกันเหมือนเศรษฐกิจในหลวงที่ท่านว่า เราไม่มีความรู้เรื่องการแปรรูป ก็เลยหันเหตัวเองไปอบรมกับหน่วยงานต่างๆ เราก็เลยมาทำกล้วยตาก ก็เริ่มจากโดม2 คูณ 2ขนาดเล็ก ก็ลองทำไปทำมา โอ๊ยขายได้ ก็ได้รับการผลักดันเอาสินค้าของเรากล้วยตากของเราเนี่ยไปเป็นสินค้า OTOP ของลำปาง